เดี๋ยวมีคนโทรมา จินซูชิบหาย
เอ้ยเดี๋ยวไปรับเดี๋ยว
ฮัลโหลจินชู
ผมอยู่โรงพยาบาล
ฮัลโหลมาขายยามา
บอกว่าแก
ไอเวรตำรวจไล่แป๊บนึง
พี่บอกว่าผมรออยู่หน้า
วาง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 เลยวางเลย
ไล่ใคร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 
บอกว่าผมรออยู่หน้า
วางเลยวางเลย
ไล่แบงค์เหรอ
หรือไล่ฉันเนี่ย
อยู่ตรงไหน เดี๋ยวเป็นสกัด
แถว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 อุบันนี่
แบงค์อยู่ไหน โอ้โอเค
เดี๋ยววางสายเลยเดี๋ยว
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
ตัวสกัดตำรวจให้ไบอัส
อยู่ไหน
ตอนนี้อยู่แถวหน้าอาอูคาเฟ่
ตรงไหนแล้ว
โอเครับทราบ
โอ้โห กูคาเฟ่อ๋อ
กำลังไปแถวห้าง
โอเครู้เรื่อง
โอเครอห้าง ผ่านเส้นทางเลยเดี๋ยวสกัดให้
โอเค
ผิดหรือเปล่าวะถ้าเกิดอยู่ดีๆเราเลี้ยวเข้าไปชนตำรวจอะ
ผิดเดี๋ยว โอเคเจอละบ้านเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
มีคันเดียวมีคันเดียว
มีข้างหลังอีกคันหนึ่งคุณเจระวัง บ้านขับตรงมาเลย
ไปไหนแล้ว
ตรงไปตรงไปเลี้ยวซ้ายนะไปทาง
เอาชิปหายแล้วเข้ามิลปาร์คเฉย
ตรงมาเลยตรงมาเลยไปธนาคารใหญ่เลย ไปรับช่วงต่อเอง
แฮปปี้หลับไปแล้วเหรอ
ยังขับตามคันนึงอยู่ตรง ทางไฮเวย์อยู่ตรงไอ้เนี่ยมิลเลอร์พาร์คอะคันนึงขับโคตรช้าเลยน่าจะพี่โดโรธี
โอเคบ้าน
โอเคตำรวจ
กำลังท้ายอยู่
อยู่ไหนละ
โอเคตำรวจโอเคตำรวจขับเลยไปแล้วรอดแล้วรอดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
โอเครับทราบรับทราบโอเคโอเคเดี๋ยวรับช่วงต่อเอง
โอเคนี่กำลังแอบแล้วก็กำลังซ่อมรถอยู่
ขอไปเติมน้ำมันแป๊บนึง
เฮ้ยแกปี้เราไป
โทษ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 ผมขับกวนดี
เดี๋ยวขอเติมน้ำมันก่อนนะ
โอเคโอเคโอเค
โอ้โหอย่างลื่นเลย
โอเคกลับมาไล่ผมแล้วสามคัน
ทราบ
เดี๋ยวนะจะบอกนะทำ Energy สีดำทั้งสองคันเลย
ใช่ใช่
ใช่ใช่ ที่ทำสองคันเลย
ใส่ทะเบียนเดียวกันปะเนี่ย
คนละคนละ
ทะเบียนปลอมอ่ะ
มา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 
คนละอัน
ไม่ทำไมไม่ใส่ทะเบียนเดียวกันให้ตำรวจสับสนนะ
เวลาผมโดนผมก็จะได้โดนแค่ขับรถหนีไง
อ๋อ
เออ โอเคตอนนี้กำลังกลับไปที่รถสติกำลังเตรียมของ
ไบอันเป็นคนขายใช่ไหมส่วน
ใช่
ใช่ใช่
เล
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
โอเค ผมไปดึงช่วยถ้างั้นน่ะเปลี่ยนรถก่อน
โอเคตอนนี้กำลังไปเติมน้ำมันแล้วก็กำลังกลับไปเติมของ
ไม่เป็นไรผมไหวผมไหวผมไหว
ที่ผมขาย Energy ให้ไบอันไปแล้วนี่หว่าดึงไม่ได้
เอารถอะไรก็ได้ที่มันเป็นดำๆอ่ะล่อไว้เลย กำลังจะเติมน้ำมันแถวหน้าFD
อันนี้ผมหนีให้หลุดเลยนะเพราะน้ำมันจะหมด
โอเค กำลังวนกลับไปที่กบสตรีท
อย่าวนกลับมาอย่าวนกลับมา
ฮะ
ตอนนี้อยู่โกฟสตรีท
โอเคได้
ตอนนี้อยู่หน้า FD โอ้โห
โอ้ได้ยิน
โอ้โห เกือบไปละ
เฮ้ยโอ้โหเกือบจริง โอเคที่ตำรวจไม่เห็นมั้ง โอเคได้ยินเสียงตำรวจอยู่กำลังรีบออกไป
ใช่ไหม
พี่ตอนนี้อยู่แถวไหนกัน
ไฮเวย์ไฮเวย์
โอเคครับ
โอเคนี่กำลังเอาของมาเติม เอ้ย
เดี๋ยวผมไปเองนะเคสเนี้ย
โอเคโอเค
โอเคครับ
โอเค
โอเคหมอผมไปซ่อมรถก่อน
โอเคพร้อมขายต่อแล้ว
อ่ ครับกำลังไปถึงนะฮะรอสักครู่
โอเคเลยตอนนี้อยู่แถวไหน
หน้าโรงพยาบาลครับ
ขาดแถวริมชายหาดแล้วกัน
โอเคโอเค
300 ร้อย
พี่ใครรถคว่ำมะ
โอเคตำรวจหลุดไปแล้วนะตำรวจหลุดไปแล้วนะ
ทราบทราบ
ล่าสุดหลุดอยู่ตรง เลยหน้าโรงพยาบาลไปอะ